หั่วจงฉู่หลี่ หยิบเกาลัดจากกองไฟ ในการครั้งหนึ่ง มีลิงตัวหนึ่งถูกจิ้งจอกหลอกใช้ จิ้งจอกเอ่ยเสียงหวาน เจ้าลิงผู้คล่องแคล่ว เจ้าช่วยหยิบเกาลัดในกองไฟให้ข้าหน่อยสิ ข้าจะได้แบ่งให้เจ้า ลิงหลงเชื่อ รีบยื่นมือไปคว้าเกาลัดร้อนๆ ถูกไฟลวกจนพอง ส่วนจิ้งจอกกลับกินเกาลัดอย่างอิ่มหนำ โดยไม่แตะต้องไฟแม้แต่นิดเดียว นี่คือภาพของคนที่ถูกหลอกใช้ เสียแรง เสียตัว แต่ไม่ได้ประโยชน์ ในโลกการงาน การเมือง หรือแม้แต่ในมิตรภาพ เรามักเห็นผู้ฉลาดที่ไม่ซื่อ ใช้ผู้ซื่อที่ไม่รอบรู้เป็นเครื่องมือ เพราะบางคนไม่อยากเปื้อนมือเอง ก็ยอมให้คนอื่นรับไฟแทน อย่ารีบช่วยในสิ่งที่ไม่รู้จุดหมาย อย่าทำตามเพียงเพราะถูกเยินยอ และอย่าลืมว่า คนชวนเราทำมักได้มากกว่าคนลงมือทำแทน หั่วจงฉู่หลี่ หยิบเกาลัดจากกองไฟ ไฟอาจดับในพริบตา แต่รอยแผลจะอยู่ไปนานแสนนาน